พามาชมเรือยอชต์นะครับเรือสปีดโบ๊ทนะครับ ที่นี่เป็นแหล่งเก็บเรือนะครับ เป็นโรงจอดเรือนะครับท่าเทียบเรือนะครับ
โลละหกสิบบาทหวาน หวาน ได้ โลละหกสิบบาท หกสิบบาทลูกใหญ่ๆนะหวานเจี๊ยบนะครับหกสิบบาทหวานเจี๊ยบเลย โลละหกสิบบาท หวานโลละหกสิบบาท ลำจันหวานโลละห้าสิบบาทลูกขาวลูกสวยลูกใหญ่มาดูมาชิมกันได้เลยนะครับ
ดูนะครับ
หวานหวาน
สปีดโบ๊ทนะครับ
ลูกใหญ่จันก็
โอ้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 
หวานข้าวหวานกรอบ บาท ได้เลยนะครับ ขายรอบกรอบ มังคุดมันเบอร์สวยนะครับ โลละสี่สิบห้าบาท
แล้วก็จะเป็นร้านอาหารนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับฟากฝั่งโน้นก็จะเป็น ฝั่งปทุมธานีนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ข้างหน้านี่นะครับผมไม่ได้ลงไปนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ สวนอาหารแล้วก็เป็นโรงจอดเรือนะครับ รับฝากเรือสปีดโบ๊ทเรือยอชต์ต่างๆของเศรษฐีนะครับ
ผลไม้ตัวไหนก็มาดูมาชิมกันได้นะครับผลไม้ ลูกใหญ่หวานหวาน บาท หวานหวานหวาน ใหญ่ โลละหกสิบบาท ทุเรียนหมอนทองเราก็มีนะครับลูกหมอนทองหวานแท้อร่อยนะครับหมอนทองทุเรียนโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หวานแท้มันอร่อยนะครับทุเรียนหมอนทองโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มังคุดก็จะมีลูกสามรสนะครับลูกใหญ่ๆ จัมโบ้ใหญ่จัมโบ้ ใหญ่จัมโบ้ หวาน ได้นะครับ สามรสครับ รส บาท ลองลองหวานโลละสาม โลละห้าสิบบาท
เดี๋ยวจะพาไปดูแม่น้ำเจ้าพระยานะครับใต้สะพานนะครับ นี่นะครับต้องขึ้นสะพานไปฝั่งปทุมนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ขึ้นเราก็กลับรถใต้สะพานนะครับ นี่ครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับข้ามไปฝั่งปทุมธานีนะครับ เขาเรียกสะพานปทุมหนึ่งปทุมสองนะครับ รถวิ่งสวนเลนนะครับใต้สะพาน ข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่นะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ว่าจะพาดูแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่ได้ดูนะครับมันจอดรถลำบากนะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวชมวิวนะครับ โรงเรียนไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสกูลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ เตดรถ อันนี้ต่างระดับบางปะหันนะครับทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้านะครับบ้านกลางนะครับ ด้านขวามือผมนี่ก็จะเป็นม ม.ปทุมนะครับมหาวิทยาลัยปทุมธานีนะครับ